โอ้ย พ้อของขวัญอีกแล้ว <laughs> พ้อของขวัญถึกใจลูกชายแล้วบัดเนี่ย
Old, very old model.
Maybe he like Saab อ่ะ
He likes Saab. He all this magazine about Saab.
อ่ะ เออมีมีแต่หนังสือเกี่ยวกับ
Car.
รถซาบ
They have a club about Saab. And
โอ
some people think about think, think from about Saab.
้ย นะ โอ้ยได้รถโบราณแล้วดูสิว่าเชีย
Car. Huh?
have number here
No, maybe nineteen fifty something.
อ่ะ โอ้ย ได้ของขวัญให้ลูกชายแล้วบัดเนี่ย <laughs> ไหน How many?
Maybe
Only two.
only, only two, but maybe have because have many box, have some other boxes.
เออมีสอง อัน อืม เออมีอัน
We can
กล่องอยู่อีกพุ่นนะ อาจสิอยู่หม่องอื่นพี่น้อง อืมเพิ่นมักรถ ซาบ
maybe we can keep these boxes.
โอ
They look like very <laughs> bad texture.
้ ย <laughs> ได้ของขวัญให้ลูกแล้ว
Maybe Jarmo want to have. You see, they have many.
โอ้โอ้มีหลายอันเลยสงสัยอยู่หม่องอื่นพี่น้องอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งนี่แหละ
Possibly they still have somewhere
<laughs> ฮะ อืมอืม อืม
some car collection.
เจอของขวัญ
Maybe we can see more.
เจอของขวัญให้ลูก
Mm.
<laughs> ชายแล้ว
And underwear, you see,
อันนี้ก็เป็นซ่อน โอ้
new underwear for
อันนี้คุณพ่อก็ได้ของขวัญ
underwear for me.
อ่ะกางเกงใน can you
Can find kalsarit for me, new kalsarit.
<laughs> สงสัย maybe he think you want ค่ะ
Maybe
underwear เซลเรา
not one.
สงสัย no for you
Just X X L, maybe have to give for Jarmo.
<laughs> เออ โอ้สงสัยอัน เพิ่นคิดว่ากางเกงในเธอเก่าพะนะ
Maybe then big, big model.
เพิ่นว่าตัวใหญ่สงสัยสิให้หมู่
Oi, <laughs> for Jarmo. Look very big.
สงสัยต้องให้หมู่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ตัว ใหญ่พะนะ
Take it. Mm.
<laughs> โอ้โอ้โห ตัวใหญ่ใส่บ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้ส่องลงไปถึงไอ้หน้าต่างมีคนมาขายของพี่น้อง คนอาหรับ
What is this?
อืมสงสัยเพิ่นเคาะประตูแล้วเพิ่นบ่มีคนตอบ รับ
Have to keep, I don't know what it is.
ฮะ What is this?
I don't know, frame for something or
ฮะ
look very strange.
Maybe have here some other some what กล่องอีหยังบุพี่ น้อง
Very strange. No need to open, maybe can take keep it.
เดี๋ยวเดี๋ยว ใหม่ๆอยู่ เดี๋ยวมื้อหลังมีเวลาสิเปิดให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ
Where is the key? Right here.
ฮะอันนี้ก็หลายอันอยู่พ่อเครื่องดนตรี กล้องถ่ายรูป
Oi. Oi, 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 dear, oi.
<laughs> โอ้โอ้
Oi.
เป็นฟิล์มพี่น้อง
Many, many old
ฮะนี่หยังฟิล์ม
picture.
รูปภาพ
Mm-hmm.
ก็สิได้เอาถิ่มแล้วพี่น้องเป็นรูปภาพครอบครัวเพิ่นนี่ family อ่ะเอาว่า
Yes.
อ่ะรูปภาพครอบครัวเพิ่นก็สิได้เอาถิ่มเผาถิ่มพี่น้องอืมอืมอันนี้ก็เป็นกล้องถ่ายรูปเนาะค่ะ
Mm.
กล้องถ่ายรูป โอเคเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ